สวัสดีครับ สวัสดีครับช่องนุ่มร้อยเอ็ด Channel ครับผม เมื่อนี้ก็อยู่ที่ทำงานแอดมินเองครับผม เมื่อนี้สิบห้าปีพาน้องมาเบิง รถ ตักครับผมรถตักข้าวว่าครับผม เข้ามาใหม่ครับผม คันนี้สดๆร้อนๆเลยครับมาจากท่าเรือครับผม หัวตะมาหอดหมู่บ้านก่อนครับ เป็นรถ คาว่าแปดสิบห้ารุ่นเจ็ดครับผม ใหม่ๆเลยครับผมคันนี้ครับ เก้านอกครับผมบ่เคยใส่งานในไทยครับ กุงกีทุกอย่าง นำเข้าเป็นขั้นเลยครับผม นำเข้าทั้ง ตัวรถเลยครับผมทั้งกุงกีทั้ง สภาพย่ำครับผมอันนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆข้างก่อนครับ เดี๋ยวพาเบิ่งเครื่องยนต์ โอ้งามงามครับผม คันนี้งามครับ สุดยอดเลยครับผมคันนี้ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ้งครับเครื่องหัวเก๋งครับผม มาครับพาเบิ้งในครับ โอ้ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ โอ้ รุ่นนี้มีกล้องหลังพร้อมครับผม เดี๋ยวพาเบิ้งครับ อืม สภาพของในจำเลยครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบ สุดยอดเลยครับผมแตะนิดเดียวครับก็ขึ้นแล้วครับผม รับรองว่าบ่ผิดหวังครับผมแอร์เย็นเจี๊ยบเลย อืม งามงามงาม มีกล่องหลังพร้อมครับผม สุดยอดเลยครับผมคันนี้ ข้างในยังจำเลยครับผม โอ้ โอเคครับผมเดี๋ยวถ้าเบิ้งอีกขั้นหนึ่งครับมีอีกขั้นหนึ่งครับผมเป็นข้าวว่า แปดสิบรุ่นเจ็ดครับผมโอเคครับถ้าเบิ้งกันครับผม นี่ครับผม อีกขั้นหนึ่งครับผมเป็นข้าวว่า เจ็ดเอ้ยข้าวว่าแปดสิบรุ่นเจ็ดครับผม คันนี้เก้านอกด้วยกันครับ บ่เคยใส่งานในไทยกันครับท่านนี้ ท่านใดสนใจครับผม เอาไปตักมั่นตัก เขา โอ้แจ่มครับผมคันนี้ โอ้ แห้ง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  สุดยอดครับผม โอ้โห เรื่องความสูงครับผม อืม อันนี้เป็นแปดสิบ เดี๋ยวเบิ้งเครื่องครับ โอ้โห ครับผมเบิ่งเอาเด้อครับผม เลือกเอาเด้ออยากได้คันไหน มีสองคันครับผม มาครับสิพาเบิ่งไอ้ นี่ก็จะเป็นไอ้ ภายในหัวเก๋งของ คาว่าแปดสิบ รุ่นเจ็ดนะครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งภายในเลยครับโอ้ อ๋อรุ่นเจ็ด คือว่ามีกล่องหลังคือยังรุ่นแปดไอ้ แปดสิบห้ารุ่นเจ็ดว่าหันครับ ระบบทุกอย่างสวยงามครับผม เออ มันไม่มีกล้องหลังใช่ไหม
มีหน้าหลัง
อ๋อมีมีครับผมมีกล้องหลังกัน แต่ว่ามันคือว่าเห็นน่ะ
ไอ้กล้องหลังนี่เราใส่เกียร์
อ๋อ มีกล้องหลังกันครับผมรุ่นนี้ อุปกรณ์ภายใน มีวิทยุ ทุกอย่างครับผม ไม่คลิปเพื่อกันครับผมคันนี้ อืม สุดยอดเลยครับผมคันนี้ เสร็จภารกิจครับผม เผาจอด ใครสนใจกับมาเพิ่งได้ครับผมอยู่ บริษัทกรุงไทยแทรคเตอร์ครับผม ติดครับ ศูนย์โตโยต้าตลาดไทย ผมใครสนใจก็ทักมาได้ครับผมทัก เฟสบุ๊ก ก็ได้เดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์โทรไว้ครับผม เรื่องราคายังกับโทรคุยกันเลยครับผม คุยครับ จี เอ็ม เลยครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อยากกดไลค์กดแชร์ให้นะไม่ได้ครับผมสวัสดีครับ